วิธีการดาวน์โหลดนะครับ รถเก๋ง รถพยาบาลนะครับ รถไถ หรือว่ารถอะไรต่างๆ ที่ไม่ใช่รถบรรทุกเนาะ ให้เรามาคำว่าดาวน์โหลด ดี แอล ซี นะครับ เมนูที่สาม จากนั้นกดดาวน์โหลด ดี แอล ซี อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เป็นลูกศรชี้ลง แล้วก็กดสีส้มนะครับ ตัวเกมจะพาเราเข้าเว็บนี้นะครับ นี่ก็จะมีรถมากมายมาให้เราเลือกซื้อเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นพวกโลโก้นะครับ แบรนด์อะไรต่างๆ ใครที่อยากได้โลโก้สมจริงเนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นรถคันนี้เนาะ รถเก๋งนะครับ ให้เรากด Copy สีส้มๆ จากนั้นกดกลับไปที่เกมนะครับ กดปุ่มสีเขียว เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง จากนั้นกดสีเขียวนะครับในการซื้อเนาะ เราก็ซื้อแล้วนะครับ กลับไปที่เกมของเรา มาคำว่า My Truck นะครับ แล้วก็กดโชว์คันที่สอง แล้วก็กดเลือกนะครับ ปุ่มสีเขียว เราก็ได้ขับรถเก๋งคันนี้แล้วเนาะ ใครอยากได้รถคันไหนก็เลือก Copy นะครับ คันนั้น รถเก๋งจะเป็นการส่งคนนะครับ จะไม่ได้ขนของเหมือนรถบรรทุกนะ ใครที่กำลังหารถแรงๆนะครับ เรามาซื้อรถเก๋งได้ ขับจบงานไวนะครับกว่ารถบรรทุก